สะอาดสองเวลาเนาะ
ครับ
เช้าเย็นนะครับ
เช้าเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้ง
ครับแล้วก็เออแล้วก็มันแน่อาจจะเมื่อกลางวันนี้สักครั้งหนึ่ง
อาจจะเช้ากลางวันเย็น
ครับ
ถ้าถ้าทำได้ก็ควรจะเพิ่มเช้ากลางวันเย็น
ครับถ้าทำได้ก็ทำไปเถอะ
ครับ
ครับ มัน มันความสะอาดนี่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับเกี่ยวกับการงูยืนลงนี่มันมันเกี่ยวกับงูที่มัน มันขี้มันเลอะไง
กลีบมันเนาะมันจะต้องให้ให้มันสะอาด
ครับ เนี่ยตัวนี้ผมแต่งนี่ กำลังแต่งตั้งแต่สองวันผมมีเครื่องแต่งกีบตัวเนี้ย
อ๋อก็ต้องแต่งกลีบตัว
ตัวนั้นมันเปื่อเขานี่ บานเลย
คือเขาบอกคือมันอ้ามันบานออกมานักล้ำเหรอครับ
ตัด ครับมันมัน
อืม
มันมัน มันจะมีของมันนะมันเปื่อเมื่อเหมือนเขาตัดเล็บนะฮะ
อ๋อก็คือเหมือนเขาแต่งเล็บของคนเขาเนี่ยนะครับผมการแต่งตัวนี้จะทำให้ช่วยบ่ให้มันเป็นโรคเป็นอย่างการดูแลรักษาง่ายเหรอ
ครับ มัน มันมันจะยืนดีไงแล้วอย่างนึงเวลามันงูนี่ต้องนะฮะต้องในประมาณได้สี่เดือนนะ
อ๋อ ครับ ครับ
ตัวนี้นะ นี่ฮือนมอยู่
ครับ
ตัวนี้ นะครับ การเรื่องความสะอาดนี่จะทำเป็น หลักๆนี่คือสองเวลาเช้าเย็นเนาะ
ครับ
จะลุกประมาณ ตื่นมาประมาณคนงานนี่ลุกประมาณตีสี่ครึ่ง
ตีสี่เกิงเข้ามาทำความสะอาดละ
ครับสี่สี่โมงครึ่ง
ครับ
คนงานจะเยอะก่อนแต่ผมนี่ ในในผมนี่จะดูแลเรื่องอาหาร
ครับอาหารจะเริ่มขึ้นตอนกี่โมงครับ
ก็ทำความสะอาดแล้วล้างแล้ว ล้างเนี่ยล้างอย่างแล้วเสร็จ
ครับ ก็ห้าตีห้าหกโมง
ก็อาหารนี่จะคือประมาณสักห้าโมงครึ่ง
ตีห้าเกิง
ห้าโมงครึ่งหกโมง
อืม ทำความสะอาดเสร็จห้าโมงเกิงหกโมงนี่คือตีห้าเกิงถึงหกโมงนี่คืออาหารละ
ครับ ครับ นะแล้วก็แล้วก็
ตอนเช้า
ทำทำไปคนงานก็เป็นคนล้างเนาะ
ครับ
บางครั้งก็ผมก็ลุกมาก็ดูแล
ครับ
แล้วคนงานเดี๋ยวนี้คนงานก็ช่วยรีดตัวแล้วผมก็ดูแลเครื่องรีดตัว
อืม แล้วจะเริ่มรีดตอนกี่โมงครับนะครับ
ผมรีดนี่ประมาณอาหารแล้วก็โตยโตยไปเลยฮะ
คือระหว่างที่มากินอาหารเนี่ยเริ่มรีดได้เลยช่วงนี้อืมแล้วส่งสหกรณ์ตอนรอบเช้านี่คือเจ็ดโมง
ครับ ครับ เจ็ดโมงป่ายหน่อยเจ็ดโมงสิบห้าก็เริ่มส่งแล้วเสร็จแล้วเจ็ดโมงสิบห้านี่เสร็จหมดละเสร็จภารกิจหมดละ
อืมก็คือ ระหว่างที่มากินอาหารเราก็รีดไปตัวละ
ครับ
อ๋อ
วันนี้ท่านรีดแล้วก็ กินอาหารแล้วก็รีดไปตัวแล้วก็โม คนงานก็เอาข้าวโพดใส่ตัว ใส่กำเดียวทีเลย
อืม ครับ
ไล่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 ไป
อาหารข้นอาหารหยาบเป็นรอบนั้นเลยอ๋อ
ครับ อาหารข้นก่อน อาหารข้นแล้วอาหารหยาบ
ครับ
ตัวไปแล้วก็ตบท้ายด้วยฟางแล้วก็งูเขารีดแล้วก็เดี๋ยวงูก็ถึงพักละ
ครับ
ครับช่วง
รีดประมาณมันคือมันก็จะรีดไปจนปะหลงนี่ใช้เครื่องก็ว่าใช้มือครับ
จะเครื่องครับ
อ๋อใช้เครื่องเนาะ รีดไปนี่คือรีดจนมันแห้งมันหมดเลยมันก็ครับ
ครับรีดนมจนมันบังมันมันต้องมีของมันหรอกครับมันจะจะจะหูของมัน
จนจนมันหมดของมันแล้วเนาะ ปกตินี่มันตัวหนึ่งมันจะคือประมาณสัก
บะบะบะเกินห้านาทีฮะ
ห้านาทีนะครับอ๋อ
ครับ แต่บางตัวก็เร็วกว่านั้นแต่มันอยู่ที่หัวนมฮะบางตัวก็ลังเร็ว
ครับ อ๋ออยู่ที่แต่ละหัวนมของแต่ละตัวแห่งกรรม
บางตัวก็ ครับ บางตัวก็
เฉลี่ยกับประมาณห้านาทีเนี่ยนะครับอ๋อ
ครับ ผมรีดเซาห้าตัวรีดบัด สองห้าสองหกนะครับเดี๋ยวนี้รีดรีดนี่มาถึงชั่วโมงแล้ว
ครับ อืม
แค่สี่ห้านาทีก็เสร็จละ
นี่เสร็จก็ก็จะในการได้นมแล้วก็เอาใส่ถังของสหกรณ์
ครับ
ก็มามีขั้นตอนอย่างหนักเนาะตอนรีดแล้วก็
ครับถังถังถังนั้นก็รีดอยู่ในถังแล้วไงแต่พยายามให้ส่งให้มัน
อ๋อ
ส่งให้มันไวที่สุด
คือหลังจากที่นมรีดเสร็จเนี่ย
ตอบต้อง
ต้องรีบเอาไปส่ง
ครับ
เพราะอะไรครับพ่อหลวงครับ
เดี๋ยวเพราะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเซลล์
อืม
ความความอันนี้ของมันเพราะว่าเขาเขาเป็นนมอุ่นไง
ครับ
มันไม่ใช่นมเย็นไง
ครับ
ต้องไปเอาเข้าแท้งเร็วๆที่สุด
อื
เนี่ยที่ว่าสหกรณ์
มเพื่อรักษาคุณภาพของนม
ใช่เพื่อรักษาคุณภาพ
เราจะได้ราคาดีนะครับ
ครับเขาต้องฟังออกไปบางคนรีดแล้วปุ๊บโอ้ไปเด้อไอ้นะละไว้หันสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าเป็นชั่วโมงก็ไปส่งอันนั้นนมเขาจะบูด
โอ้โห เริ่ม อ๋อ
เพราะว่านมนี่เป็นนมสดไง
ครับ
มันไม่ใช่ของเน่าเนาะ
ครับ
เขาต้องรักษามันดี
อ๋อ
แล้วมันอยู่ที่คุณภาพของเขาด้วย
ครับ
พยายามส่งให้มันไวที่สุดเท่าที่เขาเขาเสร็จภารกิจของผมแล้วปุ๊บ
อืม นี่คือเทคนิค
ผมแล้วปุ๊บแล้วคนงานก็ล้างถังล้างเครื่องรีดไปผมได้แล้วก็ผมก็ไปส่งเลยกะ
อืม
คนงานก็ล้างถังไว้ข้างล่างเออ
โดยเร็ว <laughs> ครับ
ส่งแล้วปิ๊บผมก็ปิ๊กมาเอาถังมาล้างบ้านเนี่ย
อื
อ่ะเนี่ย
มอันนี้คือเทคนิค
ก็คือ
แล้ว หลังจากรีดก็เอาละกันนี่กับเมาช่วงกับบ้านก็ปล่อยมันพักมันนอนอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ครับงัวนี่มันจะพักหลังจากเก้าโมงสี่โมงไปถึง ก็บ่ายสองโมงครึ่งวะเดี๋ยวสองโมงครึ่งมันจะจะเริ่มลุกขึ้นมาละ
ครับ ซอกกินละ
มันจะฮ้องมันจะดูคนเนาะเริ่มมันเกยแล้ว
ครับ
สัญชาตญาณของเพื่อน <laughs> คนงานเริ่มเข้าละ
<laughs> ครับ
สามโมง
ครับแล้วอาหารเย็นจะคือตอนกี่โมงครับ
อาหารเย็นนี่ก็อยู่ประมาณสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งนี่เริ่มอาหารเย็นแหมรอบ
ครับ ก็รีดประมาณสี่โมงสี่ห้า
อ่าก็คือพร้อมๆไล่ๆกันอะ
ครับ
คืออาหารเสร็จเอาละถึงรอบรีดนมเย็นละ
ครับนมเมื่อเช้านี่มันจะได้นั่งหน่อย
อ๋อ อ๋อโดยปกติของการรีดนม
โบ ครับเพราะว่ามันได้เวลาพัก
มันมันค้างมาทั้งคืนแล้วเนาะอู้ถึงเนาะอ๋อ
ครับ เวลาพักมันเยอะกับเมื่อวันว่าอากาศมันร้อนก็นมจะลดประจำเนี่ยถ้าอากาศร้อนเมื่อใดนมจะลดลดเพราะอย่างงัวมันบางตัวบางวันถ้ามีแขกมาในฟาร์มย่าอย่างนี้นะถ้างัวมันนี่นะแต่ผมนี่งูนี่มันเคยชินละแต่พอไปฟาร์มอื่นนี่งัวจะฮ้องนะ
อื ม ครับ
งัวจะฮ้องแล้วมันสาบกินใหม่
อืม ตัวดูนี่มันคุ้นคนเนาะ <laughs> เข้าไปหาง่ายขนาด
อ่า ครับ ฟาร์มผมนี่งัวมันคนมันมา
อ๋อ
มาดูเจอแล้วก็
ครับ
งัวมันเลยเซียนซาไปแล้วดมก็นอนเนี่ยบางตัวเนี่ยถ้าไปฟาร์มอื่นนี่งัวจะมา
ครับ
อันนี้ไง
อ
งัวจะจะลุกขึ้นแล้วก็ทำให้น้ำนมหาย
ื ม อ๋อถ้ามันนอนพักเนี่ยจะดี
ดีฮะ
<laughs> ครับ
พยายามจะแต่ผมว่าพยายามจะไปรบกวนมันเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเราเหมือนกับว่าเราเออมันพักไปเลยเชื่อเลย
ช่วงที่มันพักก็คือคือมันพักเต็มที่ไปเลย อื
มันมันมันถ้าเราไปคีมันไล่มันลุกเดี๋ยวมันดอก
ม
นมมันจะมาได้นักอ่ะ
มันจะเครียดมันจะเนี่ยเนาะเหมือนคนเราเนาะครับอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ มันมันเหมือนนี่ฮะอันนี้เขาเขียนนี่มันมีอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
และทุกวันนี้ผมยังประกล้าไปเอวฟาร์มเขา
<laughs> ครับ
เพราะว่าต่างคนต่างอยู่
กลัวไปรบกวนกันนี่เนาะ
ครับ ต่างคนต่างอยู่การบริหารจัดการมันก็อยู่แต่ละฟาร์ม
ครับ มันจะอยู่คนละอย่างแต่ละ
แต่อย่างนี้ฟาร์มผมนี่มันเป็น ฟาร์มเรียนรู้เนาะอย่างไรผมก็ต้องเปิดโอกาสให้เพิ่นเข้า
<laughs> ครับ
เพราะว่าได้ถ่ายทอดให้เพิ่น
ครับ ลัง
ถ้าไปฟาร์มอื่นนี่เพิ่นบอกให้เข้า
<laughs> ครับ
เข้าเขาเขียนว่าอะไรห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะก็อันนี้
เออ <laughs> แม่นครับ เอาพระหลวงนี่เปิดตลอดให้คนเป็นวิทยาทานให้เนาะ
ครับเปิด ครับผมมีอะไร
แล้วอย่างถ้ามันคืออาหารเย็นรีดเซ็ตเนาะช่วงกลางคืนนี่มีการดูแลอย่างเป็นพิเศษก็ครับพ่อหลวงครับ
ช่วงเมื่อคืนบบันได้มีครับผมประมาณสักทุ่มหนึ่ง ครับก่อนก่อนก่อนจะก่อนจะปิดไฟนี่ผมจะเปิดไฟเนาะก็
อ๋อตอนตอนช่วงหัวค่ำก็เปิดไฟให้มันอยู่
ครับเปิดหน่อยเดียวประมาณสักทุ่มก็ปิดละเพราะว่าทุ่มหรือทุ่มกว่า
ครับ
ผมจะมา ดูเออมันถ้ามันโอเคงงแล้วก็คนงานก็ปิดไฟปิดไฟแล้วก็
ปล่อยมันนอน่
ต อยมานอนต่ำนี่หมดเลยต้องไปคีมาต้องคีละ
อืมก็คืนกับไม่ได้ดูอย่างละ ปล่อยมันพักเต็มที่
ฟังเสียงเมื่อคืนอย่างเดียวถ้ามันฮ้อง
ก็คือพิษสังเกตก็ค่อยมาดู
ที่สังเกตอาจจะเจอขาดกา นะแต่อาจจะงัวเจือกรุดกาอย่างไปที่อื่นกาอย่างมันจึงมีห้อง
อ๋อ <laughs> ฟังเสียงเอา
แต่งัวเกิดเมื่อคืนกา
อ่า
ถ้างัวเกิดเมื่อคืนนี่บางตัวนี่ก็เกิดเงียบเหมือนกันนะ
ครับ
วันนั้นเกิดทั้งตัว
บ่รู้เรื่องเลย
ลูกบอกหูเรื่องสักอย่างลูกมาลูกเตียวไปพูดรัว
ไปไม่เห็นสักคน <laughs> อ๋อ
ลูกลูกมันเตียวก็มี
ครับ
แต่บางตัวนี่ฮ้อง
กระวนกระวายก็แล้วแต่ตัวเนาะเกิดง่ายเกิดยากนะครับ
เออฮ้องหมูนั่นจะฮ้องเออ ฮ้องด้วยกันเช้าโบบาโบบาเออแสดงว่างูเกิดแล้วเราลุกมาดูภาษามาส่องเออแม่นแต่
ครับ เออ
นะเนี่ยผมฝากไว้เนาะบางคนก็มันได้อยู่ฟาร์มเนี่ยไปนอนบ้านเนี่ย
ครับ
ละงูอยู่กลางโต้งเนี่ย งูเขากล้าตัวได้ไร
แม่นครับ
เนาะเขาผมเกิดว่าไปละในใดงูเขาตัวได้ใด
ต้องดูแล
มีหันบังมีหันวันเนาะงูผมตกหนองขี้งัว
โอ้
หนองอันบอพักขี้งัวที่ผมจี้ฟังนะ
บอกครับ
ตกไปขนาดนั้น ผมว่างูผมหายไปไหนตัวลูกมันก็เจ้านับของไหนก็ได้มันแค่ลงเมื่อคืนอ่ะ
โอ้แต่มันก็ขำอยู่หั่น
มันขำแล้วมัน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 เป็นขี้งัวมันเป็นมอกเนาะมัน้เหลือก็หัว
โอ โอ้
ถ้าถ้าหมาหันนี่ก็คงจะตายละ
ให้จะเรียบร้อยเนาะครับอ่อนหมดอะครับ
อ่อนมันอ่อนขนาดมันดึงขึ้นมาได้ไง
ครับ ครับ
ก็ ห้องมูเพื่อนบ้านเอา
ดึงกัน
เจิดมันดึงอ่ะ
ครับ
ดึงขึ้นอ่ะ
โอ
เออ้ใจเนี่ยรถสี่ล้อมัดก้นช่วยดึงผมนะ
ครับ
เอาเจือกโหงก้นอ่ะพยายามกว่าจะออกมาได้ก่อนนี่
กว่าจะได้ โอ้เป็นทุกข์เป็นยาก
เนี่ยผมฝากไว้ว่าเขาไปละมัน
ครับ ก็คือดูแลใจใส่เนาะ
ครับ
ครับ
เตือนผมแน่นะ
ครับ
ผมจะนี่
แล้วยัง ยังขี้งัวเนาะพ่อหลวงมีวิธีบริหารจัดการอย่างไรบ้างครับ
ครับ ขี้งัวนี่บริหารจัดการนี่ผมจะให้คนงาน
กวาดต้อมกัน
กวาดเที่ยวใส่น้ำพุนี้แล้วก็เดี๋ยวเอารถ
ครับ
จะเอารถ
เข็นเอาไป
เอารถเข็นใส่
ต้องเอาไปตากแดดก่อนครับ
ครับผมมีตั้งหลังฮะ
อ๋อ
ผมมีตั้งหลังผมมีลานตั้งหลัง
ครับ
เพราะผมจะได้คว้างนี่เนาะ
แต่ขี้งัวนี่มันขายได้นะครับ
ครับขี้นี่ขายได้ราคาดี
กิ ก็กิโลแห้งเขาขายอย่างไรครับ
กระสอบละสิบสามบาท
อืมเปลี่ยนเงินอยู่เนาะ
ครับเห็นเม็ดเงินนะ
เอาไปแต่เขาต้องตากแดดให้แห้งก่อน
ใช่ฮะตากดานนี่ให้เป็นหมุนงัวถ้ามีคนมาเอา
อืม ครับเพื่อจะมาฮับขำฟาร์มเขาเลยนะครับ
ครับ นะครับแต่ถ้าเป็นจะเข้าตรงนี้นะเข้าตรงหลัง
ครับเพราะรถทั่วไปจะบอกให้เข้าในฟาร์ม
ครับครับ ผมจะเอาเข้าไปหน้าหน้าบ้านหลังในอยู่
อืมครับ
ไปว่าฟาร์มขี้งัวไปพูด
ครับ
ใส่ล้อเข็นแล้วไปขว้างพุ่นเนาะ
ครับ
ก็มันก็เป็นเป็นทรัพย์สินแล้วเป็นมูลค่าเหมือนกัน
ครับ
คนงานก็ได้ตัวเนี้ย ผม
อืม
ผมให้มันลูกละสิบบาท
เออ
การมาหานะ
อ๋อ
แล้วผมได้แค่สามบาท
อ๋อคือคนงานเป็นคนจัดการ
ก็แรกก็แรกบางฟาร์มที่เปิ้ล
ก็มันก็เป็นโบนัสพิเศษให้เขา
ใช่เขาจะเอาตัวเนี้ย
อ๋อ
เงินตัวเนี้ยไปทำไปในส่วนตัวของเขา
ครับ
เงินเดือนต่างหากเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าขี้งัวก็การบริหารจัดการก็เช้าเย็นเหมือน
อ๋อ ครับ
เมื่อวันก็ถ้ามีเวลาได้สักสักเต่งวันก็
เก็บเก็บเก็บ
เคาะเคาะมันได้เก็บแล้วนะเคาะกล่องวันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็เอารถมาใส่เอาตอนเย็นๆห้อมห้อมไปเจ้ามาเอารถมาเถอะเพราะว่างูจะลุก
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
พยายามจะให้มัน
บ่คือบ่รบกวนมันเตื้อ
คืองูยืนลงนี่ผมผมพยายามจะให้มันบะนอนติ่งขี้งูนักเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอักเสบ
ครับมันจะเป็นเชื้อเป็นหยังเนาะ
เชื้อติดหัวนม
อืมเราต้องดูแลเอาขี้เอาหยังออก
พยายาม ครับเอาขี้เคาะไว้ตั้งหลังหน่อย
ครับ
เดี๋ยวก็เอารถมาใส่เอา
อื
รถเข็นนะครับ
ม
เนาะ
ต้องดูแล
ครับ